ว่างอยู่เก้าอี้หนึ่งนะครับ <coughs> อ่าใครมาแทนก็ได้ครับผมคุณพ่อสมหวังเนาะ ฮะเออมา คุณย่าครับผมคุณพ่อคุณย่าครับเรียนเชิญค่อยๆเดินนะครับ เออเพิ่งเดินทางมาจากขอนแก่นด้วยเวียนหัวด้วยคุณย่าทองสาย สีดอนจันทร์คุณย่าทองสายคุณย่าจ๋านั่งนะครับเอ่อทองสามา อ่าขอโพยหน่อย พิธีกรผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนเอ่ย ชื่อของนาคทั้งห้า นะครับโอเคเออมาหล่ะมาโอเคเนาะอ่า อ่ะต่อไปนี้นะครับกับผมรับหน้าที่เป็นพราหมณ์ เป็นเจ้าพิธีในงานสู่ขวัญนาค เราจะกราบประธานาธิบดีเราก็กราบแค่ครั้งเดียวเราจะกราบนายกรัฐมนตรีกราบครูบาอาจารย์ก็กราบครั้งเดียวแต่ที่นี่เราจะกราบคุณพ่อคุณแม่ผู้ให้บังเกิดเลือดเนื้อเป็นก้อนมาเป็นรูปวิญญาณให้กับเรามาเป็นตัวเป็นตนให้กับเราเราต้องกราบคุณพ่อคุณแม่สามครั้งณบัดนี้อ่า นาคทั้งสองทั้งห้านะครับผมอ่ากราบคุณพ่อคุณแม่พร้อมกันสามครั้งเลยนะครับ กราบสามครั้งแล้วนะครับอ่าประนมมือว่าตามดังๆนะครับ
ครับอืม
<coughs> มาตาปิตเร
น้องก็มาถึง
ปมาเทนะ ทวานัตเย นัตกัง สัพพัง อปราทังขมะทะเมพันเต มาตาปิตเร ปมาเทนะ ทวานัตเย นัตกัง สัพพัง อปราทัง ขมะทะเมพันเต มาตาปิตเร ปมาเทนะ ทวานตเย นัตกัง สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต ปิตาปิตเร ปมาเทนะ ทวานตเย นัตกัง สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต ปิตาปิตเร ปมาเทนะ ทวานตเย นัตกัง สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต ปิตาปิตเร ปมาเทนะ ทวานตเย นัตกังสัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต ข้าแต่บิดามารดา ของข้าพเจ้า มาตาปิมาตา คับมามิ พันเต ข้าแต่มารดาของข้าพเจ้า ปิตา ไมหัง ขมามิพันเต กรรมใดที่ก่อไว้ ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ทั้งใจก็ดี วาจาก็ดี ทั้งกายก็ดี นับจากนี้ไป ข้าพเจ้า ขอกราบลา คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย เข้าอุปสมบท เข้าบรรพชา เข้าอุปสมบท เป็นสามเณร เป็นพระภิกษุ ถือศีลสิบ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตามธรรมเนียม พุทธศาสนา ต่อไป ขอให้กรรมนั้นๆ จงอนุโลม จากคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ณ บัดนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 เอาเอาขันไปประเคนให้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ปู่ย่าตายาย คุณแม่จะรับขันจากลูก แล้วก็เสี่ยมสอนลูกนะครับผมนะฮะ ก่อนที่จะเข้า โบสถ์ในวันนี้นะครับผมนะฮะ อะไรดีก็สอนลูกว่าจะให้ลูกบวชหนึ่งพรรษาเลยไหม หรือว่าจะบวช เออ บวชตลอดชีวิตหรือยังไงก็แล้วแต่นะสอนเอา อืม
หยอกหัวดีๆตัว หัวดีๆมีเสียงพร้อมพุ่นล่ะ
เออ สมมติพ่อซึกแต่ไม่ซึกก็สั่ง เออ เออแม่นพ่อเนาะบวชสามเดือน คำว่าบวชนั้นจะบวช กี่วันก็ได้บวชหนึ่งนาทีก็ได้กุศลเหลือขนาประการนะครับอ่าถ้าเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะอ่าขยับเข้ามาลูกขยับเข้ามาขยับเข้ามาหาคุณพ่อคุณแม่นะฮะ เพราะว่าคนในโลกนี้สองร้อยกว่าประเทศทั่วโลกเรามีแม่คนเดียวเรามีพ่อคนเดียวก้มลงให้ตักตักพ่อแม่นะฮะ เออนะครับอันพระคุณแม่นับพนา เกินกว่า นา คา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่นี้ รวมแผ่นฟ้า มา นาทีพระคุณแม่ นี้ ม เสียยิ่งกว่ายามแม่อุ้มท้องแสนทรมาน เมื่อลูกเกิดมาแม่แสนยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้ พัดวี ยามหิวที่ไรแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่ นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมีเสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบาน ปลาย แม่
จากไหนเนาะครับ
เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่แผ่เนื้อเสียนไว้ผ่านพันสักวันคงเปลี่ยนคอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คง ชะแง อยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต่าสักคนไม่มี อย่าคิดทิ้งแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปลีน้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียวอ่ะกราบ ลงที่ฝ่าเท้าคุณพ่อคุณแม่สามครั้งนะครับเออก็เป็นอันเสร็จพิธี สามครั้งเลยนะครับผมนี่แหละฮะ ในโลกนี้สองร้อยกว่าประเทศเราจะมีพ่อมีแม่มีป้ามีย่ามีตามียายคนเดียวเท่านั้นอ่ะรับเอาขันจากแม่นะลูกเออคุณแม่จ๋าพ่อจ๋า